ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิเชยน หงษ์ภักดี สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับผมโธมัส พิเชยนนะครับ วันนี้ครับเป็นวันที่ผมมีการเริ่มรายการใหม่นะครับก็ชื่อรายการว่าคุยข่าวเช้าวันจันทร์นะครับก็เป็นรายการที่ทำกับน้องกอย่านะครับไอรดาพิศสุวรรณนะครับที่ทาง เพจของ Workpoint Today นะครับก็เป็นรายการที่เราจะมาสรุปให้ฟังฮะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างประเด็นข่าวนะครับอิชชูไหนบ้างที่โอ้โหมันเป็นเรื่องที่ น่าจับตามองมากเลยนะครับในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับในขณะเดียวกันฮะ พอเสาร์อาทิตย์เนี่ยบางทีเราก็พักข่าวไปนะฮะอยากจะไปดูอะไรที่มันบันเทิงสมองบ้างนะครับพอกลับมาเช้าวันจันทร์ที่จะมาเจอเรานะตอนเช้าเนี่ยนะครับเราก็จะมาบอกนะครับว่าอาทิตย์ที่ผ่านมามันมีแบบนี้นะอาทิตย์นี้ต้องจับตาดูข่าวอะไรบ้างนะครับก็เป็นประมาณนี้เราก็จะมาทุกเช้าวันจันทร์ตอน 8 โมงเช้านะฮะก็จะเป็นการหลังจากที่ ฟังจาก Mission Daily Report นะฮะซึ่งคุณผู้ฟังก็อาจจะเจอผมในบางวันนะครับก็จะฟังต่อรายการคุยข่าวเช้าวันจันทร์ของผมกับกอย่าในวันจันทร์ได้เลยนะครับก็ สิ่งที่อยากจะมาเล่าเนี่ยไม่ได้อยากจะมาคุยเรื่องคอนเซปต์รูปแบบรายการเพียงอย่างเดียวนะครับแต่อยากจะบอกว่ารายการนี้เนี่ยเกิดขึ้นภายในเวลาที่สั้นมากนะครับคือน้องกอย่าเนี่ยเขาทักผมมานะฮะภายในเรียกว่า 3-4 วันก่อนวันที่วันเนี้ยนะฮะย้อนกลับไปประมาณสักวันศุกร์วันนี้วันจันทร์นะฮะที่ผมกำลังอัดพอดแคสต์ให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ฟังอยู่เนี่ยวันจันทร์นะฮะย้อนกลับไปประมาณสักวันศุกร์นะฮะน้องกอย่าก็ทักมาอยากทำข่าวเช้าบ้างแบบที่ผมทำที่ Mission Daily Report เนี่ยนะฮะนี่ผมก็เลยชวนไหนเล่าให้ฟังซิอยากทำยังไงก็เล่าคอนเซปต์กันมาผมก็เลยโอเคเคาะโต๊ะเลยงั้นมาทำด้วยกันเลยนะครับทีนี้สิ่งที่อยากจะมาเล่าให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ฟังเนี่ยแล้วก็ลองคิดตามไปด้วยกันเนี่ยนะครับคือบทเรียนหนึ่งที่ผมได้นะฮะจากการทำเรื่องของออนไลน์เนี่ยนะครับ แล้วก็มันพัฒนามาจนกลายเป็นผมมานั่งเป็น reporter ที่ Mission Daily Report นะครับมีรายการทะยานนะครับ แล้วก็มาเป็น reporter อยู่ที่ทั้ง Workpoint Today เนี่ยแหละครับแล้วก็อีกหลายๆสื่อที่แต่ละท่านก็จะได้มีโอกาสรับฟังผมเนี่ยนะครับ คือมันถ้าให้ถอดบทเรียนฮะมีประมาณสัก5ข้อนะครับอันนี้ผมถอดบทเรียนมาด้วยตัวเองแล้วก็อยากจะมา ลองเล่าให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ลอง คิดตามดูว่าเอ๊ะเห็นด้วยหรือเปล่านะครับก็ข้อที่1นะฮะถ้าคิดอยากจะทำอะไรที่มันท้าทายตัวเองหรือทำเรื่องออนไลน์นะครับ ข้อที่1เลยฮะให้ทำตอนที่ยังไม่ได้พร้อมมากคือเรียกว่าไม่พร้อมทำเลยนะครับไอ้คำว่าไม่พร้อมทำเลยนี่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีความพร้อมอะไรแต่อย่างใดเลยนะขาดแคลนทุกสิ่งอย่างนะครับเวลาก็ไม่มี ใจก็ไม่ได้แบบนี้ไม่ใช่นะครับคือความไม่พร้อมของเราเนี่ยมันต้องอยู่บนความพร้อมที่มีบ้างของเรานะครับมีเวลาไหมนะครับมีความมี passion ที่อยากจะทำมันหรือเปล่านะครับมีพื้นฐานความรู้บางอย่างไหมนะครับไลฟ์สไตล์เหมาะกับการที่จะไปทำเรื่องนั้นไหมนะครับเนี่ยแหละฮะไม่พร้อมทำเลยเพราะว่าอะไรครับบางครั้งเนี่ยรอจนมันพร้อมฮะไม่ได้ทำในโลกยุคสมัยนี้นะครับหลายท่านบอกครับผมไม่ได้เป็นคนพูดเองนะครับผมก็ฟังจาก หลายๆท่านที่เรียกว่าเป็น มีความเชี่ยวชาญแล้วบนการทำเรื่องออนไลน์เนี่ยนะครับหลายท่านบอกผมเลยฮะเฮ้ยอย่ารอให้พร้อมเพราะรอให้พร้อมนะไม่ได้ทำสักทีพอคุณรอให้พร้อมเนี่ยโลกมันก็ไปอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับไอ้ที่คุณเตรียมมาเพื่อให้พร้อมเนี่ยวันนี้มันไม่พอแล้วเพราะเข้าไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันที่ไม่พร้อม มีความพร้อมแค่สักระดับหนึ่งไม่ต้องรอจน perfect ไม่ต้องรอจนทุกอย่างมันเป๊ะมันดีที่สุดกะว่าวันที่ฉันกด go live ปั๊บเนี่ยทุกอย่างมันต้องออกมาเป๊ะรอแบบนั้นไม่ดีนะถ้าทำได้ก็ดีแหละผมว่านะแต่ว่าถ้ามันยังไม่พร้อมและคิดว่าอยากจะเริ่มมีพื้นฐานอยู่บ้างแล้วลุยเลยนะครับ ข้อ2ครับ ต้องมีคลังข้อมูลนะครับหรือว่าสิ่งที่กำลังจะไปทำเนี่ยมันตรงกับพื้นฐานหรือความรู้ที่คุณจะพอมีอยู่บ้างนะครับอย่างเช่นผมมาเป็น reporter อ่านข่าวเนี่ยต้องบอกว่าพื้นฐานเดิมของผมเนี่ยนะฮะผมก็ เรียกว่าเคยผ่านงานที่มันจะต้องจับไมค์มือถือไมค์ไฟสองหน้ามาบ้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่ต้องมาพูดกับคนเยอะๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่แปลกประหลาดสำหรับผมเรียกว่าผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากนะครับแต่ว่าคุณเรียกว่าคุ้นเคยดีกว่าจะเรียกว่าไม่ใช่ตื่นเต้นก็คงไม่ใช่เพราะบางทีก็ยังตื่นเต้นอยู่นะแต่ว่ามีความคุ้นเคยรู้ว่าควรจะต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ผมเป็นคนชอบอ่านข่าวอยู่แล้วนะครับผมติดตามข่าวนะครับทั้งในประเทศแล้วก็รอบโลกโดยตลอดนะครับแล้วก็จะมีความเห็นนะครับให้กับแต่ละข่าวนะครับเพียงแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการออกมาสื่อสารให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน จนได้มาเป็น reporter นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะไม่พร้อมครับ แต่ในข้อที่2ที่ผมบอกเนี่ยนะฮะคุณต้องมีคลังข้อมูลคุณต้องมีพื้นฐานที่มันตรงกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่บ้างนะครับเช่นถ้าคุณอยากจะ มาทำออนไลน์มาขายของอย่างเงี้ยนะครับมาขายของออนไลน์เนี่ยคุณต้องมีความถนัดทางด้านการขายของบ้างอธิบายสินค้าเป็นขายของเป็นอย่างเงี้ยมันถึงจะ ไม่พร้อมทำได้เลยแต่มีพื้นฐานอยู่นะครับแต่ถ้าโอ้โหอธิบายสินค้ายังไม่เป็นพูดในเชิงการขายยังไม่ได้นะฮะ convince หรือทำให้คนเขาเชื่อปิดการขายไม่ได้แบบนี้ต้องไปฝึกมาก่อนนะครับเพราะว่าวันที่เราเริ่มมันจะกลายเป็นเรื่องความกระอักกระอ่วนนะครับพอเราเริ่มไปปั๊บแล้ว feedback มันไม่ค่อยดีเนี่ยเราก็อาจจะหมดกำลังใจได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ2ฮะต้องมีคลังข้อมูลหรือว่าต้องมีพื้นฐานที่มันตรงกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำบ้างนะครับข้อ3ฮะ อุปกรณ์แล้วก็วิธีการใช้ครับเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องมีพร้อมแล้วก็มีความรู้พอสมควรในระดับหนึ่ง คำว่าอุปกรณ์คืออะไรครับคือการจะใช้เครื่องมือทางออนไลน์ในการโดยเฉพาะการเป็นสื่อนะครับหรือว่าการที่จะสื่อสารอะไรออกไปผ่านออนไลน์เนี่ยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นการเนี้ยที่ผมมาอัดพอดแคสต์ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านหรือผมอ่านข่าวเนี่ยนะครับ อุปกรณ์เสียงมีความสำคัญสูงกว่าอุปกรณ์ภาพคือภาพเนี่ยบางทีอาจจะไม่ชัดบ้างนะครับอาจจะเห็นไกลๆบ้างนะครับอาจจะแสงไฟอาจจะดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่บ้างยังไม่มีความสำคัญเท่ากับระบบเสียงที่มันยังไม่ดีพอนะเพราะว่าเวลาคนเขาดูเราทางออนไลน์เนี่ยเขาสนใจเสียงมาก่อนนะไม่ได้สนใจภาพมาก่อนนะอันนี้ในลักษณะของการที่เป็น reporter หรือว่าการที่จะมาพูดนะครับการสื่อสารด้วยเสียงเนี่ยผ่านทางสื่อต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์เรื่องเสียงต้องพร้อมก่อนนะครับถ้าพูดออกมาเสียงอู้อี้อู้อี้บางคนเสียงอยู่ไกลบางคนเสียงอยู่ใกล้เวลาคุณผู้ฟังฟังก็อาจจะรู้สึกว่ามันต้องมาคอยปรับเสียงขึ้นเสียงลงนะครับเพราะว่ามันไม่ smooth นะฮะมันไม่ราบรื่นนะฮะเวลาฟังบางท่านหลายท่านก็ใส่หูฟังเวลาฟังใช่ไหมเจอเสียงบางท่านดังมากอ่ะไปเจอเสียงบางคนเบามากเนี่ยต้องมาคอยปรับก็จะไม่สะดวกนะครับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการใช้โปรแกรมครับคือไอ้การไลฟ์เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่ามากดปั๊บเปิดคอมมาปุ๊บแล้วมันจะไลฟ์ได้ง่ายๆเลยแน่นอนก็อาจจะไปใช้ปุ่มบน Facebook แบบง่ายๆก็ได้นะครับกดไลฟ์ปั๊บมันก็ส่องเห็นเราเลยใช่ไหมฮะแต่อย่าลืมว่าพอเราเปิดไลฟ์นะครับระบบเสียงล่ะมันเข้าไปถ้าเราใช้แค่มือถือง่ายๆเนี่ยนะฮะเสียงแทรก background จะเยอะแยะมากมายเลยคนฟังก็อาจจะฟังเราไม่รู้เรื่องนี่ก็ลำบากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อุปกรณ์แล้วก็ตัวโปรแกรมเนี่ยฮะเราก็ต้องใช้ให้เป็นด้วยนะครับโปรแกรมสมัยนี้ก็มีเยอะฮะ OBS นะครับคุณจะไลฟ์ผ่าน StreamYard ใช้ Zoom ก็ได้อ่ะก็แล้วแต่ว่าคุณจะถนัดอะไรนะครับ ก็ข้อ4ฮะ เรื่องที่คุณจะทำเนี่ยนะครับ มันต้องไม่ฝืนคุณมากจนเกินไปคำว่าไม่ฝืนคืออะไรครับอย่างผมเนี่ย ผมต้องมาอ่านข่าวตอนเช้านะฮะถ้าผมไม่ได้มีลักษณะที่จะตื่นเช้าได้เนี่ยมันต้องฝืนตื่นทุกวันเนี่ยนะฮะมันทำไม่ได้นานนะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าการตื่นเช้าไม่ใช่เป็นเรื่องปกติสำหรับผมเลยนะครับผมเป็นคนตื่นสายไม่ว่านอนเอาว่าเป็นคนนอนเยอะนอนหลายชั่วโมงนะครับแต่ว่าผมสามารถที่จะตื่นเช้าได้ครับถ้ามันมี mission บางอย่างที่จำเป็นเราก็ต้องทำแล้วก็หลังจากที่ผมมาเป็น reporter อ่านข่าวเช้าเนี่ยครับสำหรับผมเนี่ยเป็น mission ที่ถือว่ามีความสำคัญเพราะว่าต้องสื่อสารกับคุณผู้ฟังหลายพันคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องตื่นให้ได้ครับเพื่อที่จะอะไรฮะมาปฏิบัติภารกิจนั้นผมไม่เคยสายเลยครับเวลาที่อ่านข่าวเช้านะฮะแต่ก็อาจจะมีบ้างนะวิ่งไปเข้าโอ้เกือบไม่ทันนะครับ สายไปสักนาที2นาทีเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ก็ถ้าพูดกันตรงๆก็คือว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องฝืนจากเดิมที่ผมไม่เคยตื่นเช้าเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตรงกับสิ่งที่ผมอยากทำนะครับก็ทั้งเวลาทั้งเรื่องเนื้อหานะฮะคือเรื่องเนื้อหาเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องการขายเลย วันพรุ่งนี้จะไปไลฟ์ขายเนี่ยอันนี้อาจจะฝืน ก็ต้องสำรวจตัวเองให้ดีครับว่าเราเหมาะกับเรื่องนั้นหรือเปล่านะหรือว่าไม่ชอบอ่านข่าวเลยนะครับไม่ชอบอยู่หน้ากล้องเลยแต่ฝืนทำก็อาจจะทำไม่ได้นานนะครับแล้วก็อันนี้ข้อ4นะฮะก็ต้องไม่ฝืนมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ข้อ5ครับผมอยากจะตบท้ายด้วยข้อสุดท้ายด้วยประโยคที่ผมฟังมาจาก ผู้อื่นนะแต่ผมคิดว่ามันตรงมากเลยครับก็คืออะไรที่มันใช่เรามันจะไม่เหนื่อยครับ อย่างการรายงานข่าวเช้านะครับถ้าคุณผู้ฟังได้เคยฟังที่ผมได้รีวิวนะฮะตารางการทำงานของผม ใน1อาทิตย์มีอะไรบ้างนะฮะ ก็เรียกว่า7วันเนี่ยผมอ่านข่าวทั้งเช้าทั้งเย็นเนี่ยไปสัก5วัน อ่านข่าวรวมๆไปเนี่ยเรียกว่าทุกวันเลยดีกว่าทุกวันมีการที่ผมจะต้องไลฟ์บางวันไลฟ์ทั้งเช้าไลฟ์ทั้งเย็นนะเช้าก็คืออ่านข่าวเช้าใช่ไหมฮะตอนค่ำก็มีการไลฟ์อ่านข่าวอีกนะครับก็สารพัดช่องทางนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าผมสามารถทำเรื่องนี้มาเป็นปีได้ครับแล้วไม่รู้สึกเหนื่อยด้วยแน่นอนมันอาจจะเหนื่อยกายมีฮะบางทีโอ้โหเพลียมากเลยเมื่อคืนนอนน้อยนะฮะตื่นเช้ามาก็อาจจะเพลียๆนะฮะหรือว่างานที่เป็นงานประจำของผมที่ผมเป็น CEO อยู่ที่ Anitech เนี่ยโอ้โหก็ต้องบอกว่ามันไม่เคยงานไม่เคยง่ายและไม่เคยน้อยนะครับพอไปถึงตอนค่ำเนี่ยบางทีก็โอ้โหเหนื่อยกายมาเต็มที่แน่นอนมันมีนะฮะแต่ว่ามันไม่เหนื่อยใจฮะมันเรียกว่ามีแรงบันดาลใจมี passion ในการที่จะมา อยู่หน้าจอแล้วก็เล่านะครับให้คอมเมนต์แล้วก็ใส่ใจใน ทุกเนื้อหาที่เอามาสื่อสารกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านเสมอในทุกๆช่องทางไม่เคยทำแบบว่าโหวันนี้ไม่อยากทำเลยแต่ก็ยังต้องฝืนทำเรียกว่าน้อยมากแทบไม่มีเลยดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสุดท้ายที่ผมอยากขีดเส้นไว้นะครับก็คือหลังจากที่คุณทำทั้ง4ข้อแรกที่ผมได้ย้ำไปเนี่ยนะครับก็คืออะไรบ้างฮะมาย้อนให้ฟังอีกทีนะครับข้อ1ไม่พร้อมทำเลยข้อ2มีคลังข้อมูลหรือตรงกับพื้นฐานที่คุณมีข้อ3มีความถนัดในการใช้อุปกรณ์แล้วก็โปรแกรมบ้างนะครับแล้วก็ข้อ4ต้องไม่ฝืนในทางด้านเวลาหรือเนื้อหาหรือจริตส่วนตัวมากจนเกินไปแล้วก็ข้อสุดท้ายที่มันจะเป็นตัวขีดเส้นใต้ของเรื่องนี้ก็คืออะไรฮะ คืออะไรที่มันใช่เราทำแล้วต้องไม่เหนื่อยนะครับก็เป็นบทเรียนนะฮะจากที่ผมมีรายการเพิ่มอีก1รายการคือคุยข่าวเช้าวันจันทร์ 8 โมงเช้าทุกวันจันทร์จะมาสรุปข่าวให้ฟังก็ถอดบทเรียนเรื่องแรงบันดาลใจหรือวิธีการนะครับที่จะลุกขึ้นมาแล้วจะลองมาไลฟ์นะครับเผื่อจะคุณผู้ฟังทุกท่านอยากจะอยากลองไม่ต้องไลฟ์อย่างเดียวก็ได้นะครับ อยากจะลองทำอะไรที่มันเป็นการออกจาก comfort zone หาความท้าทายในชีวิตหรือหาอะไรใหม่ๆทำนะฮะโดยเฉพาะในช่วงที่มันเป็นล็อกดาวน์แบบนี้นะครับก็ถ้า มีใครที่พอมีเวลาแล้วก็มีแรงบันดาลใจในสิ่งที่ตัวเองยังไม่ได้ทำและอยากทำนะฮะก็ลองเอา5ข้อที่ผมได้ไล่เรียงมาให้ฟังนี้ลองไปลองปฏิบัติดูอาจจะได้การท้าทายตัวเองในอีกแบบหนึ่งนะครับได้ลุกขึ้นมาทำอะไรที่แปลกใหม่ที่ตัวเองไม่เคยทำแล้วก็คิดว่าอยากทำมาตั้งนานแล้ว จะได้ลองทำดูสักทีแล้วก็ถ้าทำแล้วมันก็ไม่ work ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็กลับไปทำไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมก็ไม่แปลกอะไรดีกว่าเวลาผ่านไปแล้วก็เสียดายว่ารู้งี้น่าจะได้ลองทำรู้งี้น่าจะได้ทำเป็นไปตั้งนานแล้ว ไม่น่ารอมาจนถึงวันนี้เลย นะฮะคุณผู้ฟังทุกท่านมีอะไรที่ยังอยากทำและยังไม่ได้ทำไหมครับคอมเมนต์มาหรือว่าแนะนำกันมาได้นะครับผมเองก็อยากฟังเรื่องราวของทุกๆท่านเช่นกันนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน EP ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยนหงษ์ภักดี